ช่วงจิตคิดบวก
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคะในช่วงจิตคิดบวกค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้เรายังคงต่อเนื่องจากศุกร์ที่แล้วนะคะกับเรื่องราวของคุณแม่ไพรัชนั่นเองนะคะที่บอกว่าเธอนั้นเนี่ยไม่เคยย่อท้อแล้วก็เกิดมาเพื่อที่จะเกิดมาเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยนะคะขออนุญาตเท้าความไปสักเล็กน้อยค่ะก็คือคุณแม่นั้นเนี่ยเมื่ออายุสิบสามปีนะคะเคยถูกหลอกไปขายที่สถานบริการค้าประเวณีนะคะจนสุดท้ายก็โดนอยู่ประมาณหมายถึงว่าอยู่ในนั้นเนี่ยประมาณเกือบปีแล้วก็สามารถที่จะหนีออกมาได้พอหนีออกมาได้ปุ๊บนะคะก็ได้ประกอบอาชีพเป็นนักร้องจาก partner ก่อนแล้วก็ไปเป็นนักร้องพอเป็นนักร้องเนี่ยก็ได้ทำรู้สึกว่าได้ยกระดับชีวิตตัวเองดีขึ้นมานะคะสุดท้ายก็ได้กลับไปที่บ้านก็ไปยังคงประกอบอาชีพความเป็นนักร้องอยู่นะคะแล้วก็แต่ว่าตลอดเวลาที่คุณแม่ได้อยู่เนี่ยก็จะเจอพวกผู้ชายที่คอยข่มเหงกดขี่ทางเพศตลอดเวลาจนมีวันหนึ่งค่ะก็เจอ เรื่องราวที่โดนเรื่องของกดขี่ทางเพศจนคุณแม่บันดาลโทสะก็นำปืนเนี่ยมายิงจนเรียกว่าเป็นข้อหาฆ่าคนตายแล้วก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในสถานพินิจเด็กนะคะแล้วก็เยาวชนในช่วงวัยสิบสี่ปีอยู่ในนั้นประมาณหนึ่งปีออกมาก็เกือบสิบหกนะคะต้องบอกว่าเรื่องราวเยอะมากสำหรับเด็กสิบกว่าปีแต่ปัจจุบันนี้คุณแม่ที่บอกว่าเป็นผู้ให้ คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของบ้านแบ่งบุญที่เขารับผู้ป่วยเคสหนักๆอย่างโรคเอดส์เฉพาะเคสหนักๆที่ไม่มีญาติไม่มีผู้ดูแล นะคะและคุณแม่ก็ได้ดูแลมาหลายต่อหลายชีวิตแล้วด้วยกันวันนี้ยังคงต่อเนื่องกันค่ะขอต้อนรับคุณแม่ไพรัชบูรณวิจารณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ วันสัปดาห์นี้นะคะในครั้งนี้เราจะพูดถึงบ้านแบ่งบุญนะคะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าคำว่าบ้านแบ่งบุญคืออะไรอยากให้คุณแม่ไพรัชช่วยอธิบายแล้วก็ให้เราฟังหน่อยค่ะว่าบ้านแบ่งบุญคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มมาจากปี เอ่อ ปีกาญจนาภิเษกนั่นก่อน ท่านจันทร์ท่านน่ะประกาศหาอาสาสมัคร
ค่ะ
ซึ่งจะไปดูแลคนป่วยผู้ติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ที่บ้านหยดน้ำใจแบ่งปันเพื่อน
อืม
ทีนี้ ฟังแล้วก็ไม่มีใครสมัครเลย
ค่ะ
เลยตัวเองก็นึกว่า อืม เราก็นั่งอยู่เฉยๆว่างๆนะ อะไรก็ไม่ได้ทำ กินแต่เหล้า วันๆนึงกินแต่เหล้า อืม
อืม
นึกว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันไม่ต้องมาหายใจทิ้งวันๆหนึ่งอะ
ค่ะ
ก็เลยสมัครไป สมัครไปท่านจันทร์ท่านก็รับเลย รับก็ท่านเปิดบ้านอยู่แล้วที่นวมินทร์สี่สิบสอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปทำเลย ปี ปีนั้นรู้สึกจะปีสามแปด
ค่ะ
ไปทำไปเป็นเป็น
อืมอาสาสมัครก่อนอา
จิตอาสาก่อนจิตอาสาดูแลผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วีที่ไร้ญาติขาดที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไป ไปทำ ทำ ทำจนปีสี่สองน่ะท่านจันทร์ท่านก็บอกว่า
อืม
เออ ศูนย์เอดส์น่ะ ตัดงบ ไม่ได้ให้งบแล้วไม่มีงบ
อืม ค่ะ
ทีนี้พระไพรัชจะ จะทำยังไง ก็เลยบอกกับท่านว่า อิฉันก็อยาก อยากจะทำเอง ท่านบอกว่าใช้เงินเยอะนะ จะไหวเหรอ
อืม
ก็เลยบอกกับท่านว่า ก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
เอ่อ ก็พอมีเงินอยู่บ้างเราบอกท่านว่า
ค่ะ
อิฉันพอมีเงินอยู่บ้าง พอจะทำได้
อืม
แล้วท่านก็เลยอยากรู้ว่าจะทำยังไง คอนเซ็ปต์เป็นยังไงยังไง ก็เลยบอกว่า สมมุติว่าถ้าใครมีญาติ เราจะขอให้ช่วยเดือนละ
อืม
สามพัน บาท
ค่ะ
คงไม่หนักหนานะสามพัน
อืม
บาท ดูแลคนป่วยเป็นเอดส์เนี่ย
ค่ะ
ทั้งแพมพงแพมเพิร์สอะไรต่ออะไรเนี่ย ใน สามพัน บาท คงไม่หนักเกินไป
ค่ะ
คือได้ช่วยญาติด้วย เราก็คิดอย่างนี้
อืม
ก็ ก็ ก็เล่าให้ท่านฟังว่าจะทำอย่างนี้ท่านบอกว่าจะไหวหรือ
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าลองดูก่อน เพราะว่าโยมเองก็พอมีเงิน
ค่ะ
โยมก็อยากทำ ท่านก็สนับสนุน อ่ะ งั้นก็ทำ ท่านก็เลยมอบหมายบ้านหลังนั้นที่ท่านเช่าน่ะ ก็ให้เราเช่าต่อ
ค่ะ
เดือนละ สามพัน บาท เจ้าของบ้านก็ดีดี
อืม อืม
ไม่เคยขึ้นค่าเช่าบ้านเลย
ค่ะ
อยู่มัน ยี่สิบ ปีก็นั่นแหละ
อืม
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ก็อยู่ไป อยู่ก็จนผู้ป่วยเนี่ยตายกับแม่เนี่ยตั้ง เจ็ดแปดพัน คนแล้ว
เจ็ดแปดพัน คนนะคะ
ค่ะไม่ใช่เจ็ดแปดร้อยนะ เจ็ดแปดพัน
ค่ะ
คนเนี่ย มันก็ไม่มีญาติ
ค่ะ
ก็เผากันไปตามอัตภาพ
ค่ะ
ก็ดูแลกันไป
อืม
ส่วนเรื่องเงินเนี่ย ตอนหลังมาเราก็รู้สึกมันเริ่ม มันเริ่มเริ่ม
เพราะว่าการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์
อะฮะ
คือจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ทั้ง ทั้งค่ารถไปหาหมอ
ค่ะ
ทั้งค่ากิน ทั้งค่าแพมเพิร์ส จิปาถะ
อืม
ยาก็ต้องเสียเงินตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะเรา เราไม่ได้จดทะเบียน เราไม่ได้เป็นมูลนิธิเพราะมูลนิธิที่ทำของท่านจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ
ท่านก็ตัดของท่านออกไปนี้พอเรามาเป็นบ้านแบ่งบุญปุ๊บเนี่ย
อืม
มันต้องทั้งหมดของเรา
แล้วคุณแม่ทำยังไงคะตอนนั้น
ก็
ภาวะในเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่าง ๆ เราทำยังไงคะ
ใช่หนักมาก
ต้องทำยังไงคะตอนนั้นถึงจะได้กลับมา
ทีนี้มันพอมันเยอะๆเยอะๆอะนะ
ค่ะ
เราก็ไปขอสงเคราะห์ที่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
เราไปโรงพยาบาลไหนเราก็ไปขอที่นั่นแหละ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ โรงพยาบาลก็ให้
อืม
ให้สงเคราะห์
ค่ะ
ให้อนุเคราะห์ แล้วก็รถไม่มีก็ขอรถ
ค่ะ ค่ะ
ขอรถก็ขอจาก เอ่อ มูลนิธิพระมหาไถ่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ให้รถตู้มาคันหนึ่ง
ค่ะ
ให้รถตู้มา แล้วก็ทีนี้เราก็มีรถแล้ว
อืม
พอเรามีรถปุ๊บเราก็ได้ยาฟรีแล้วทีนี้
ค่ะ
เราก็ได้ยาฟรีได้รถ ทีนี้ก็ เอ่อ มี มีรายการถอดรหัส
ค่ะ
มาขอ ขอไปถอดรหัส
ค่ะ
ทีนี้จากรายการถอดรหัสจริงๆเนี่ยถอดรหัสเนี่ย เขา เขาจะเอาเรื่องเราแหละ จริงๆแล้วจะเอาเรื่อง
ค่ะ
แต่พอไปคุยจริงๆไปพูดจริงๆ มันกลายเป็นผลดีกลับเข้ามาหาเรา
อืม
ก็มีคนช่วยแพมเพิร์สบ้าง ช่วยเงินบ้างซื้อข้าวสารอาหารแห้งบ้างมาให้แล้วทีนี้ก็
อืม อืม
เอ่อ วิทยุร่วมด้วยช่วยกันน่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ ก็ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีสพเก้าหนึ่งอีก
ค่ะ
ยื่นมือเข้ามาช่วยหลาย ๆ หน่วยงานแล้วก็เราก็รู้สึกดีขึ้นรอดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนทุกวันนี้ก็ได้อาศัยกับทีมงานหน่วยงานปอเต็กตึงมั่งร่วมกตัญญูบ้างเอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ จากเดิมที่อยู่ที่นวมินทร์ที่คุณแม่บอก แล้วปัจจุบันนี้บ้านแบ่งบุญอยู่ที่ไหนคะ?
อือฮึ เออมาอยู่ที่คลองแปด
อา อยู่ที่คลองแปด
อืมคลองแปด
คือพื้น พื้นที่ของคุณแม่เอง
ค่ะ
แล้วก็มีการปลูกสร้างเพื่อรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์ที่แบบเคสหนัก
ค่ะ ที่
ๆจริงๆค่ะ
ที่สร้างบ้านที่สร้างบ้านแบ่งบุญณปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
อยู่ที่คลองแปด
ค่ะ
บึงชำอ้อ
ค่ะ
บ้านที่ทำเนี่ยก็แม่ไม่มีเงินนะ อย่านึกว่าแม่จะมีเงินสร้างบ้าน
อืม ค่ะ ทำยังไงคะคุณแม่?
เอ่อสโมสรโรตารี่ยื่นมือมาช่วย
ค่ะ
สร้างบ้านหมดให้สองล้านกว่า
อืม แล้วก็คือ
เนี่ย
ณ ตอนนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยคือ สองล้าน กว่า
อ่ะฮะ
นะคะต
แล้วก็ยังสนับสนุนให้เงินประจำทุกเดือนเนี่ยอีกเดือนละสองหมื่นห้า
ค่ะ อืม นะคะ
ค่ะแล้วก็มีท่านวิรุธรอดโพทอง
ค่ะ
ท่านให้อีกสองหมื่นห้าก็เป็นห้าหมื่น
ต่อเดือน นะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยในความดูแลของคุณแม่ที่บ้านแบ่งบุญแห่งนี้ทั้งหมดกี่คนคะ
สิบสี่คนสิบสี่คนนี้เดินไม่ได้
สิบสี่โซน
คือเรารับแต่เคสเดินไม่ได้
แล้วคุณแม่มีหลักการหรือว่า เอ่อ หลักเกณฑ์อะไรในการที่จะรับผู้ป่วยแต่ละเคสคะ?
รับผู้ป่วย ไม่มีหลักการ ไม่มีกำหนด ไม่มีข้อแม้ ไม่มีใดๆ ถ้าคุณญาติทิ้ง
ค่ะ ถ้าโดนญาติทิ้ง คุณแม่ไปหา
ถ้าคุณ
อะฮะ
ถ้าคุณถูกทิ้งที่โรงพยาบาลหรือคุณถูกทิ้งอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
คุณถูกทิ้งตามป้ายรถเมล์กลางถนน
อืม
ถ้าใครแจ้งมาเราไปเอาเลย
ไปรับเลย
ไปเอาเลย จับขึ้นรถมา อาบน้ำอาบท่าอย่างดีแล้วก็กอด
อืม ทั้งหมดมีจิตอาสาที่เข้าอยู่ในบ้านแบ่งบุญทั้งหมดปัจจุบันนี้กี่คนคะ?
ก็หลายคนค่ะสับเปลี่ยนกันมาก็จะมีน้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ น้องที่เป็นดีเจอยู่ที่คลื่นวังน้อยที่มาด้วยนี่ก็มาช่วยอีกคนนึง
ค่ะ
แล้วมีพี่ชายอีก แล้วมีน้องอยู่ที่บ้านก็เป็นจิตอาสาวันนี้ก็มาก็เขาอยู่เฝ้าบ้านทำกับข้าวให้
อืม ค่ะ คือตะกี้คุณแม่ได้บอกไปว่า เรื่องของค่าใช้จ่ายที่ได้มา ก็คือสโมสรทางโรตารี่ได้ ให้มา สองหมื่นห้าพัน
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ทางท่าน
วิรุธรอดโพทองให้อีกสองหมื่นห้า
อา อีก สองหมื่นห้าพัน ก็คือเป็น ห้าหมื่นแล้วมีรายได้อื่น
ค่ะ
ๆ อีกไหมคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ก็
ค่ะ
อืม ก็จะมีจากอีกเป็นอาสาเขา
ค่ะ
เขาจะเป็นผู้บริหารอยู่ที่คลื่นวังน้อยเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะช่วยหางบประมาณหาของมาให้
อืม
ข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าปลากระป๋องทุกอย่าง
ค่ะ
อืม จะมีคนเนี้ย แล้วเราก็จะเรียกแกว่าพี่แฮก พี่แฮก
ค่ะ
ทำงานเขาก็ทำงานเป็นอาสาอยู่มูลนิธิร่วมกตัญญู
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ทราบชื่อจริงเขาเนาะ ไม่เคยเรียกชื่อจริงเรียกกันแต่พี่แฮก
ค่ะ
พี่แฮกเขาก็จะคอยดูแลหาข้าวหาน้ำหาอะไรต่ออะไรมาสนับสนุนให้
อืม
เอ่อ
อืม
ที่รูปเขาเนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นที่จอ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำโครงการ เอ่อ ทำนำทาง
ค่ะ
ด้วยทานบารมีบุญ ก็จะมีต๊ะบอยสเก๊าท์
ค่ะ
เป็นแกนนำที่จะไปหาเงินหาอะไรมาให้
อืม
ก็จะมีอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีพวกดีเจในคลื่น
ก็เลยได้รายได้เข้ามา ค่ะ
อย่างคลื่นกรุงเทพนี่ก็จะมีของดีเจนัท
ค่ะ
ว่าจะของพ่อรองข้อมูลคดีเนี่ยหาเงินไปให้สนับสนุน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีหลายหน่วยงานที่ช่วยเรา
อืม
เราไม่ได้ยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนเมื่อก่อน
อืม นะคะ อยากให้คุณแม่ช่วยเล่าถึงเคสหนัก ๆ ที่เข้ามาอยู่ในบ้านแบ่งบุญให้เราฟังหน่อยค่ะ
อืม เคสหนัก ๆ นะ ตอนนี้ก็มีนะเคสหนัก ๆ นอนคือทำอะไรไม่ได้
อืม ค่ะ
เรา ข้าวก็ต้องป้อน
อืม
น้ำก็ต้องป้อน จนมาจนอยู่ระยะหนึ่งได้เดือนเนี่ย ได้ ได้เดือนเศษ ๆ ชื่ออำนวย ตอนนี้ลุกขึ้นนั่งทานข้าวได้ เพราะว่าเขาได้กำลังใจ
ค่ะ
เขาเห็นแม่ทำกับข้าวทุกวัน เขาจะบอกว่า
อืม
โอ้ คุณแม่ทำกับข้าวอร่อย ผมน่าจะฟื้นเพราะคุณแม่ทำกับข้าวเนี่ย
ค่ะ อืม คุณแม่คิดว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี คุณแม่ได้อะไรกลับมาจากการทำตรงนี้คะ?
อืม เหมือนพระท่านบอกว่า คนเรายิ่งให้ก็ยิ่งได้
อืม
ทีแรกก็ไม่เข้าใจคำนี้ว่าเรายิ่งให้นะมันไม่ใช่ยิ่งหมดเหรอ เราให้ไปมันต้องหมดสิ นี้พอมาทุกวันนี้เข้าใจแล้วว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ค่ะ
เรายิ่งให้ก็ยิ่งได้ ยิ่งมีความสุข
อืม
เชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็น คนที่กำลังจะตายเนี่ย
ค่ะ
แล้ว แล้วรู้สึกขอบคุณเรา สายตาเนี่ยมันมองแบบ
อืม
มันขอบคุณเรา มันรู้สึกมันรักเราเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็น แต่
อืม
ฉันได้เห็นบ่อย สายตาแบบนี้เห็นบ่อยมาก
อืม
คือคนกำลังจะเสียชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะ เขาก็จะเรียกร้องหาญาติ
อืม
หาพี่น้อง
ค่ะ
หาคนที่เขาเคยรัก
อืม
แต่ที่บ้านแบ่งบุญไม่อะ เขาจะเรียกหาแม่
อืม เขาเรียกทุกคน เขาเรียกทุกคนเรียกคุณแม่
ทุกคนเรียกแม่
ว่าแม่หมด
ค่ะ เขาจะเรียกแม่
อืม
เขาจะตายเนี่ย เขาจะขอจับมือแม่
อืม คุณแม่ก็จะต้องเห็นอยู่อย่างงี้
พูดไม่ได้ค่ะจะเห็นอยู่บ่อย ๆ เพราะ เพราะที่นั่นถ้าเสียชีวิตแม่จะทำศพเอง
ค่ะ
ทุกอย่างทำเอง อาบน้ำศพเอง เอ่อ มัดมือตาสังเอง อะไรต่ออะไรจะทำเองหมดเลย ทุกอย่าง
อืม ปีนี้คุณแม่ หกสิบห้า แล้ว
ค่ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าจะสาน ถ้าเกิดว่าคุณแม่จะสานต่อกับ
อื
บ้านแบ่งบุญให้ใครต่อคะ
ม
ได้มีวางแผนไว้ไหมคะ?
ก็ ก็ยัง ยังนะ ยังไม่วางแผน
อืม
ใด ๆ เพราะว่า เอ่อ คิดว่าตัวเองน่าจะยังทำได้อีกหลายปี แล้วก็งานตรงเนี้ยมันไม่ใช่ให้ใครง่าย
อืม
ๆเพราะว่าทุกคนน่ะอาจจะเข้ามา
ค่ะ
เข้า ๆ ออก ๆ ก็จริงอะ แต่ถ้าถามว่าใจเนี่ยมาไหม
อืม อื ม นะ
ทุกคนเนี่ยใจยังไม่มาหรอก
ค่ะ คุณแม่คะ ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้าน หลาย ๆ คนที่ชมรายการของเราแน่นอน คืออยากจะมาร่วมเป็นจิตอาสารวมถึงนะคะ ช่วยเหลือในการบริจาคทั้งอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นสำหรับบ้านแบ่งบุญ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะติดตามช่องทางหรือว่ามาร่วมกิจกรรมต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยกับการเป็นจิตอาสาได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ ก็แม่ก็มีเฟซ มีไลน์
อืม ไหนลองบอกให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเฟซบุ๊กชื่ออะไรคะ
ก็ จากบ้านแบ่ง ก็ชื่อบ้านแบ่งบุญเนี่ยค่ะ
เป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บ้านแบ่งบุญ แล้วก็ เอ่อ คุณไพรัช บูรณวิจารณ์
ค่ะ
ค่ะ ไลน์ก็ชื่อบ้านแบ่งบุญเนี่ยค่ะ ใช้ชื่อเดียวเนี่ย
อืม
คือ คือง่ายกับการจำแล้วก็หาง่าย
ตอนนี้ยังขาดอะไรอยู่บ้างคะ ที่ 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 ที่อยากจะให้คุณผู้ชม
เราอยากได้มากมากเลย แพมเพิร์สผู้ป่วย
คือ อืม
เนี่ยวันนี้ออกมาเนี่ย เขาก็บอกแล้ว แม่แพมเพิร์สหมดแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับแม่แวะซื้อโลตัสให้
อืม
เนี่ยคืออยากได้มาก เพราะว่าแพมเพิร์สนี่ใช้เยอะ เพราะทุกคนนอนใช้แพมเพิร์สทุกคน
อืม ทุกคนเลย
ทุกคนใช้แพมเพิร์สทุกคน
อืม นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เรามาพูดวันนี้ไม่ได้จะส่งเสริมให้คุณผู้ชมแบบว่า แต่ต้องบอกว่ามันคือเรื่องจริงในสังคมที่เกิดขึ้น หลายคนเคยมีญาติ แต่พอป่วยเป็นติดโรคเอดส์ และแล้วกำลังจะเสียชีวิต หลาย ๆ คนก็เหมือนว่าเป็นคนไร้ญาติแล้วก็โดนทิ้ง และนี่ค่ะเป็นที่พึ่งสุดท้ายสำหรับคนเหล่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าคุณแม่ไพรัชเนี่ยนะคะ เห็นคนที่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตา เรียกว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นหมื่นแล้วมั้งคะ เยอะแล้วไหมคะ
จะเป็นแสนแล้วค่ะ
จะเป็นแสนแล้วด้วย
มันน่าจะแปด มันน่าจะเป็น จะเป็นแสนแล้วแหละ
จะเป็นแสนแล้วนะคะคุณแม่คะ
อืม
สุดท้ายนี้อยากให้คุณแม่
มันยี่สิบกว่าปีอ่ะ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้คุณแม่ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ ก็อยากฝากถึงทุกคนที่มีญาติเป็นเอดส์หรือไม่เป็นเอดส์ป่วยชรา เอ่อ ทุกพลภาพใดๆก็ตามอ่ะ อยากบอกว่าอย่าทิ้งเขาเลยค่ะ อย่าทิ้งเลย เรา เราเป็นมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดิฉันไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้อง ไม่ได้เป็นใครที่เขารู้จักเลย ดิฉันยังรับเขามาดูแล เจอกันครั้งแรกเราจะกอด ทุกคนจะได้รับอ้อมกอดจากฉันก่อน เริ่มเข้ามาในบ้านนี้ต้องออกกอดก่อน ซึ่งทุกคนจะร้องไห้ทุกคน เขาบอกว่าเขาอยู่กับแม่เขามา เขาป่วยตั้งแต่เขาป่วยเนี่ย แม่เขาไม่เคยเรียกเขาทานข้าวเลยสักคำหนึ่ง เราฟังแล้วเรารู้สึกสะเทือนใจ จริงๆแล้วอย่าทิ้งเขาเลยค่ะ เขายังเป็นลูกของคุณ ยังเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นผัว เป็นเมีย เป็นเพื่อน ยังเป็นทุกอย่างของคุณนั่นแหละ เพียงแต่คุณนั่นแหละถีบตัวของคุณออกไปที่ไม่ยอมเป็นของเขา แต่เขายังเป็นของคุณอยู่ค่ะ เขายังคิดถึงคุณมาก ทุกวันนี้คนป่วยร้อง อยากเห็นบ้าน อยากเจอลูก อยากเจอเมีย แม่ แม่โทรศัพท์ไปบ้านให้หน่อย ให้เบอร์โทรศัพท์มาก็เบอร์ก็ไม่ตรง เพราะคนมันก็เบลอร์มาแล้ว บางทีญาติก็เปลี่ยนเบอร์หนีไปแล้ว สงสารเขาเถอะค่ะ ที่บ้านแบ่งบุญ ถ้าคุณมีญาติ มีใครที่เป็นญาติของคุณ คุณสงสัยว่าจะอยู่บ้านแบ่งบุญ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คุณไปดูได้ ถ้ามีญาติคุณ ฉันยินดี ดูแลให้คุณต่อ แต่คุณแค่ไปเยี่ยมเขา ให้รู้ว่าคุณยังอยู่นะ เขายังมีคุณอยู่นะ แค่นั้นก็พอค่ะ ดิฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มาพูดวันนี้ แล้วก็ฝากไว้ญาติ หรือผู้ป่วย ถ้าคุณไม่มีที่ไป คุณไปบ้านแบ่งบุญค่ะ เราจะช่วยคุณ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ทำให้ดิฉันน้ำตาซึม ต่อเนื่องจากวันศุกร์ วันนี้วันจันทร์ก็ยังคงน้ำตาซึม ครั้งแรกซึมเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ในวัย สิบสาม มันแย่มาก กับวันนี้วันจันทร์น้ำตาซึมเพราะไม่คิดว่าจะมีใครที่อุทิศตัวแล้วก็ให้ได้มากขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังนะคะ ที่อยากจะไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ ช่วยกันค่ะ กับบ้านแบ่งบุญ แล้วเขาก็เปิดที่จะต้อนรับทุกๆคนนะคะ ที่ใครอยากจะไปเป็นจิตอาสาไปร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็ฝากคุณแม่ไว้ด้วยนะคะ ว่าอย่าทอดทิ้ง อย่างที่คุณแม่บอกว่าสำหรับใครที่เป็นผู้ป่วยเอดส์นะคะ เขาก็ต้องการความรักเช่นเดียวกับเหมือนทุกๆคนค่ะ วันนี้ทางรายการของเรานะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ไพรัช บูรณวิจารณ์นะคะ ที่มาพูดเกี่ยวกับบ้านแบ่งบุญ แล้วก็ทำให้หลายๆคนในสตูดิโอตอนนี้น้ำตาซึมกันเป็นแถวเลยทีเดียวค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะติดตามรายการ Rama Square ของเรานะคะ กันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับคุณแม่ไพรัชนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ